ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นทะเลนี่แหละ ไม่คิดเลยว่ามันจะกว้างขนาดนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางวัน มันคงสวยมากเลยเนาะ
ถ้าสวย ก็อยู่ที่นี่นานๆ แต่รับลุงวินมาอยู่ด้วยดีไหม หาบ้านเช่าที่นี่สักหลัง ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ที่นี่คงมีงานให้เราทำบ้างแหละ ผมคิดว่า ผมจะอยู่กับพี่ได้ไหม ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ เข้าหออีกรอบได้ไหม
บ้า ไป
แค่ แดแดแด แค่ แดแดแด
ปล่อยหงก่อน
เธอจะอยู่บนฟ้า
เจ้าสาวของมานพครับ
หรือลอยลงมาสู่ดิน
เดี๋ยวร้อน
คนนี้เจ้าสาวของมานพครับ
ฉัน ก็ไม่เปลี่ยน ใจไปรักใคร คนเดียวคือเธอเท่านั้น ไม่ว่าเวลาจะหมุน ไปนานสักเท่า
ท้องฟ้าสวยจัง อยากนั่งนับดาวแบบนี้ทั้งคืนเลย พี่นพ ดูนั่นสิ ให้ทาย
ใน
ว่าดาวอะไร
ซ่อนในดวงตาฉันคือเธอเรื่อยมา
ดาวยั่ว
ยังเหมือนเดิมเรื่อยไป
บ้า
ที่ลังเล
หนาวตายสิ
ที่ยังคอยฝัน
ใครจะยอมให้นั่งนับดาวตรงนี้ทั้งคืน
ได้แค่เฝ้ามองอยู่ไกลๆขอความข้างในใจ
เปลี่ยนเป็น นอนนับดาวแทนได้ไหม
บอกคงสายไป แต่ก็ยังหวังว่าสักวันเธอคงรู้
บ้า แล้ว คีย์การ์ดอยู่ไหน
เธอจะอยู่บนฟ้า
ไปไหน
หรือลอยลงมาสู่ดินฉันก็ไม่เปลี่ยนใจไปรักใคร คนเดียวคือเธอเท่านั้น ไม่ว่าเวลา จะหมุน ไปนานสักเท่าไหร เจ้าของหัวใจก็ยังเป็นเธอ